ตอบกลับคอมเมนต์นี้นะครับ การโรมมิ่งข้อมูลเปิดปิด มีผลกับความเร็วเน็ตไหมคะ โอเค เรามาฟังคำตอบพร้อมกันได้เลยครับ การโรมมิ่งข้อมูลเนี่ยมันจะมีผลกับสิ่งเหล่านี้นะ 1. ถ้าเราอยู่ในประเทศไทยเราก็ใช้เครือข่ายปกติได้เลย จะเปิดหรือจะปิดการโรมมิ่งข้อมูลก็ไม่มีผลในความเร็วของอินเทอร์เน็ตครับ นั่นแปลว่าความเร็วมันก็จะเท่าเดิมนะ ข้อ 2 ถ้าเราไปต่างประเทศ ถ้าเราเปิดโรมมิ่งข้อมูลมือถือเนี่ยมันจะไปเชื่อมต่อกับเครือข่ายของต่างประเทศ ซึ่งความเร็วเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของสัญญาณ และข้อตกลงของเครือข่ายของคู่ค้านั้นๆด้วย แต่ถ้าเราปิดการโรมมิ่งข้อมูล มือถือจะไม่ใช้อินเทอร์เน็ตของต่างประเทศ ทำให้เล่นเน็ตไม่ได้ เว้นแต่จะเชื่อมต่อ Wi-Fi ครับ ข้อที่ 3 ในบางพื้นที่ชายแดน ถ้าสัญญาณต่างประเทศแรงกว่า เครื่องอาจจะสลับไปใช้โรมมิ่งอัตโนมัติ ซึ่งบางครั้งอาจจะช้าแล้วก็คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ สรุปง่ายๆก็คือ ถ้าอยู่ในประเทศไทยจะเปิดหรือจะปิดมีค่าเท่ากัน ความเร็วเน็ตเท่าเดิมครับ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศจะขึ้นอยู่กับคุณภาพของเครือข่ายที่เราไปทำการโรมมิ่งครับ เพื่อนๆอยากรู้อะไรข้อมูลเพิ่มเติม คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยเด้อ เพื่อนๆสนใจเน็ตแรงไม่อั้นไม่ลดสปีด ความเร็ว 30 เมก เดือนแรกเล่นเน็ตฟรี โทรฟรีครั้งละ 15 นาที ทุกเครือข่าย พิกัดที่ตะกร้าหน้าช่อง ลองไปกดดูนะ